สวัสดีครับ คุณกำลังเข้าสู่รายการ Longkhong นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนจัดไฟจากแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ครับ จากที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับว่าไฟที่อยู่ในห้องธรรมดานะครับ กับไฟที่ผมจัดอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวคุณภาพแสงมันค่อนข้างต่างกันมากๆนะครับ เพราะว่า ตัวไฟธรรมดาหลอดไฟที่อยู่ในบ้านเนี่ยบางครั้งในการจัดถ่ายคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube นะครับหรือคนเริ่มทำคลิปใน Facebook นะครับบางคนก็ไปเสาะแสวงหาไฟที่ราคาแพงๆมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ไม่ดี การลงทุนกับไฟที่ดีไปเลยหนึ่งดวงเนี่ยมันดีมากๆนะครับ แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ครับว่าเราจะทำตรงนี้มันนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนำตัวเลือกใหม่มานะครับที่จะให้เพื่อนๆนะครับหรือคนที่ดูอยู่ตอนนี้ได้มีทางเลือกว่าไฟในราคาถูกนะครับในราคาหลักร้อยเนี่ยมันสามารถที่พอจะสามารถใช้งานได้อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็อาจจะมีท่านอื่นๆนะครับมีกล้องคอมแพคอื่นๆอยู่แล้วนะครับบางคนลงทุนกับกล้องไปแล้วแต่ว่าทีเนี้ยมีงบไม่พอที่จะลงทุนกับไฟอีกหรือบางคนมีกล้องจากโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากได้ไฟดีๆสักดวงหนึ่งแต่ทีเนี้ยไฟดีๆเองเนี่ยก็งบขั้นต่ำๆเนี่ยจากราคาที่ สี่ห้าพัน ถึง หกพัน บาทขึ้นไปนะครับยังไม่รวมขาตั้งไฟแล้วก็โดมไฟอีกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับกับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่ผมได้ซื้อมานะครับผมงบประมาณทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะครับก็จะประกอบด้วยตัวไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นไฟสีขาวเนี่ยราคาใน Shopee อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ ตัว ไฟ สีสีนะครับซึ่งตัวไฟตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ เก้าสิบสอง บาทนะครับอันนี้รวมแล้วอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า บาทนะครับแล้วก็ ตัวไฟสีสีเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ก็จะมีรีโมทในการกดเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้ผมอาจจะกดไม่ถึงนะครับ อาจจะกดไม่ถึงแต่ว่ากดได้ครับกดได้นะครับรีโมทจะเป็นอย่างนี้ นะครับในการจัดวางไฟของผมนะครับจะใช้ไฟเนี่ย แหงนขึ้นไปนะครับแหงนขึ้นไปจากด้านล่างกระทบไปที่ตัวสะท้อนนะครับตัวสะท้อน จะใช้โฟมแผ่นโฟมหรือแผ่นกระดาษหรือเสื้อผ้าสีขาวนะครับหรือว่าถ้าห้องของเพื่อนๆนะครับเป็นห้องสีขาวพอดีเนี่ยมันก็จะช่วยสะท้อนแสงเข้ามาให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะควบคุมหรือบังคับแสงของไฟให้มันส่องเข้ามาที่หน้าเราให้ให้ได้ระดับเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นแผ่นโฟมฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่ากระดาษ เอ สี่ อะไรต่อกันเป็นแผ่นใหญ่ๆก็ได้นะครับอย่างในที่นี้เนี่ยของผมจะใช้เป็นโฟมที่แถมมาจากตู้เย็นนะครับแถมมาจากตู้เย็นแต่ว่าผมลองไปดูในราคาในเว็บไซต์ออนไลน์แล้วเนี่ยมันอยู่ที่แผ่นละประมาณสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวไฟเนี่ยที่จะมาเบาหน้าแสงมันจะนุ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของ ตัวที่มันเบ้าเข้ามาที่หน้าเรานะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่ามันแผ่นเล็กมากๆเนี่ยบางทีเวลามัน การเบ้าหรือการสะท้อนในการสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนเข้ามาที่หน้าแล้วมันทำให้เกิดเงาเยอะมากเกินไปจากที่จัดอยู่ตรงนี้นะครับผมยังถือว่ามันยังไม่ค่อยครบองค์ประกอบเท่าไหร่จะสังเกตเห็นว่ามันมีไฟแสงทั้งด้านหลังนะครับแต่ว่าทางขวามือถ้าเกิดดูจากในคลิปของผมนะครับขวามือของผมเนี่ยมันยังมืดอยู่นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีอีกสักดวงหนึ่งนะครับก็จะสามารถเติมเต็มได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังมีงบประมาณที่น้อยอยู่นะครับก็เอาแค่ไฟสีขาวแล้วก็ สะท้อนมาที่หน้าเราเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะใช้แผ่นโฟมหรือแผ่นกระดาษที่สะท้อนมาหลายๆมุมมากกว่านี้มันก็จะสามารถใช้ไฟแค่เพียงหนึ่งดวงเนี่ยกระทบมาเข้าหน้าเราได้นะครับบางคนอาจจะเอาแผ่นโฟมไว้ข้างบน นะครับแผ่นโฟมไว้ข้างบนหรือว่าบางคนอาจจะเอา แผ่นโฟมวางไว้ตรงข้ามหน้าเลยนะครับอันนี้ก็จะสามารถที่จะ สะท้อนได้โดยการที่เราก็ตั้งกล้องไว้มุมระดับนี้นะครับมันก็จะได้แสงในหลายๆแบบ ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ กว่าไฟสตูดิโอนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันใดที่เราเริ่มทำคลิปเยอะๆนะครับเราได้รายได้จากการขายของออนไลน์ในการถ่ายคลิปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อไฟสตูดิโอดีๆขึ้นมาเพิ่มเติมได้นะครับซึ่ง พอเวลาที่เรามีไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงนะครับเป็นไฟสตูดิโอมันก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิด ตรงนี้แสงมันก็จะเข้ามาที่หน้าทางด้านขวาแล้วแต่อันเนี้ยจะเป็นไฟสตูดิโออันเนี้ยของผมอะซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานในการถ่ายคลิปเป็นหลัก นะครับเพราะว่าอยากลงทุนในทีเดียวแต่ว่าในตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆจะไปซื้อไฟราคาขนาดนี้มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำการถ่ายคลิปหรือทำแบบนี้ไปได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากทำการถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไปปรับสีปรับแสงในคอมพิวเตอร์สักนิดนึงจะมีแอปที่อยู่ในมือถือนะครับที่สามารถแต่งสีแต่งแสงได้นะครับแล้วก็เอามาตัดต่อได้ก็จะมีพวกแอป KineMaster นะครับแล้วก็แอป วี แอล แอล โอ นะครับผมก็จะเป็นแอปที่เป็นรูปปลานะครับเดี๋ยวผมเอาไอคอนขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแอปเหล่านี้ก็เอามาแต่งเติมสีนิดนึงได้นะครับตรงไหนที่มันมืดไปสว่างไปอะไรเงี้ยครับเราก็เอามาลดแสงปรับสีได้ นะครับผมครับเท่านี้เราก็จะได้ไฟในการทำคลิปนะครับถ่าย YouTube หรือว่ารีวิวสินค้าได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ได้แสงที่คุณภาพที่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องลงทุนกับไฟที่ดีขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าอยากให้ได้ทำไปนานๆก่อนจนเรารู้ว่าเออเราชอบที่จะทำแบบนี้จริงๆเราจะถ่ายคลิปแบบนี้ เยอะๆจริงๆ แล้วเราถึงค่อยอัปเกรดไฟของเราขึ้นไปมันก็ยังไม่สายนะครับ จะได้ไม่เปลืองงบนะครับ ในช่วงนี้นะครับโรคระบาดก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย เหงาๆก็เปิดมาดูคลิปช่อง Day Off with Fan ได้ แล้วก็รายการลองของของเราได้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันหากว่าชื่นชอบกันนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงขอบพระคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมกันครับ สวัสดีครับ